สวัสดีนะครับอาร์ตนะครับเจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือ2ไซส์ใหญ่ 40-45 คนเดิมนะครับชอบเอามายั่วแหละเอาง่ายๆเนาะวันนี้เราก็จะมากับรองเท้าหนึ่งแบรนด์นะฮะที่เป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรยังไงแต่เราได้ไปลองดูในช็อปลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้ถามว่าอยากได้ไหมเราก็อยากได้แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวรุ่นก่อนวันหนึ่งก็อยู่ดีก็มีคนทักมาบอกว่าใส่ซื้อไปแล้วเราใส่ไม่ได้ก็เลยอยากจะมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นขอดูก่อนว่ามันเป็นรองเท้าอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอเป็นรุ่นนี้เราก็โอ๊ยโอเคเราก็เลยเอามานะครับกับรองเท้าแบรนด์นี้นะฮะ Dolce Gabbana นะครับ Dolce Gabbana เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น Luxury แบรนด์ที่ราคาพีคติดลมบนแน่นอนนะครับแน่นอนเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะฮะเหมือนกับที่เห็นกันอยู่หน้าเพจหน้า cover ไปแล้วเนาะคือรองเท้าคู่นี้ได้มาแล้วเราก็ไม่มีเวลารีวิวเลยจริงๆนะครับไม่ได้ถ่ายลงเพจหรือว่าอะไรเลยเพราะว่ายังไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าช่วงนี้คือหน้าฝนนะเราก็ต้องเข้าใจกันว่าช่วงนี้หน้าฝนนะจ๊ะเราจะเอารองเท้าแบบนี้ไปใส่ลุยฝนไม่ได้โอเคไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Dolce Gabbana คู่นี้ สวยแค่ไหนนะครับมาแล้วจ้านี่จ้า Dolce นะครับข้างหนึ่งแล้วก็ Gabbana นะฮะข้างหนึ่งนะครับ สวยมากจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับสวยงามบานตะไทยแน่นอน คือบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่สวยมากคือเราเคยได้ของปลอมมาเป็นสีแดงแล้วเราก็จะติดใจว่าเรายังอยากได้สีแดงอยู่แต่ตามสภาพแหละนะครับรองเท้ามือสองมันไม่ได้มีตามอำเภอใจคุณได้หรอกนะในเมื่อมันได้มาแล้วใส่ได้ก็เก็บไว้เถอะอย่าเสือกกระเรียนกระหือรือที่เราจะไปหารอนู่นนี่นั่นอันนี้คือได้มาแล้วก็โอเคก็เก็บไว้นะครับไม่ได้ขายแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ตอนนี้ให้ดูกันดอเช่นะฮะก่อนเลยดอเช่นะครับหัวรองเท้าปูดนะครับปูดเหมือนกันนะครับเหมือนกุชชี่นะฮะไม่รู้ไปโดนใครทุบมานะครับก็ปูดเหมือนกันนะฮะนี่เป็นพื้นนะครับ พื้นจะมี Made in Italy อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนาะ นะและตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ สวยงามตะเข็บเย็บดีพูดเลยว่างานดีครับแต่ว่าหนังก็ เราไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยชอบหนังแนวนี้มันคงเป็นหนังแบบนิ่มๆแล้วมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือน PVC หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นของแท้นะฮะอันนี้คือของแท้มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับในช็อป อ่ะ Made in Italy คือขนาดพื้นรองเท้ายังสวยเลยอะของแท้เห็นปะเราเคยได้ของปลอมมามันก็ไม่เป็นแบบนี้อ่ะข้างในจะมีรหัสนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นป้าย Dolce Gabbana เหมือนกันนะครับรองเท้า Dolce Gabbana นะฮะ ก็ สำหรับเราเนี่ย จะบอกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ดี ลำดับที่ 2 ต่อลงมาจากไลทันนะครับ ฟังไว้ ชัดเจนนะฮะว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ดีอันดับ 2 ลงมาต่อจาก Gucci Lightan นะครับ Gucci Lightan สำหรับอาร์ตคือรองเท้าที่ใส่ดีและสบายที่สุดอันดับ 1 นะฮะ อันนี้เป็นอันดับ 2 นะครับ แล้วต่อมาด้วย วาเลนติโนนะครับ ชาแนลเท่านี้นอกนั้นไม่ต้องถามหาความสบายกับพวกมันเลยนะฮะรองเท้าแม็กควีนนี่สำหรับเรานี่บอกได้เลยว่าทุกวันนี้ใส่แล้วไม่สบายแล้วจริงๆ ครึ่งวันเอาไม่อยู่เจ็บ มี Dolce&Gabbana ตรงนี้นะครับ ที่มันดูว่ามันแบบดีก็คือการ support ตรงนี้เห็นการออกแบบด้านหลัง soft นะครับ มันมีการออกแบบที่เฮ้ยตอนแรกเราก็งงว่าอะไรของมึงวะรวงผึ้งบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยทำไมมัน soft มันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้มันนิ่มใส่แล้วนิ่มอ่ะด้านในก็เป็น ไม้ตอกมีหมุดนะครับชัดเจนเนาะวันนี้แสงไฟต้องพออยู่แล้วแหละวันนี้อ่ะนี่นะครับชัดเจนนะฮะหมุดตอกตรงนี้นะครับแล้วก็มี มันมี something ที่มันบอกว่าแท้เพราะว่าเรามีรูปของในช็อปอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้เราไปค้นในช็อปมาก่อนที่เราจะมาหา ข้างนอกนะฮะซึ่งณตอนนั้นก็ 30,000 กว่าบาทเราก็ไม่กล้าที่จะจับแล้วแหละแต่แบบ วันนี้ได้จับมันแล้วจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า สวยนะครับนะ ลองเอาไปหาดูฮะดูตะเข็บเขาสิดูตะเข็บเขาดิ ตะเข็บเขายังแบบ เนี่ยยังแบบโอ้โหเรียงกันแบบเย็บซ้อนเรียงกันสวยอะไรเงี้ยแบบ งานมันดีแหละงานมันสวย แต่ถ้าได้สีแดงก็จะดีใจมากเลยเนาะแต่มันได้สีนี้แต่ก็เก็บไว้นะครับคู่นี้ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายก็ เท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์จะไลค์จะไม่แชร์จะอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะครับกับรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 แล้วก็ YouTube ก็แงะให้ดูนะครับอยากรู้ว่ารองเท้าอะไรยังไง ก็ลองหาดูนะครับ Shopee ก็ MyLifeMyStyle By ArtSoonteen นะครับถ้ามีของที่ขายเราก็จะเอาไปลงในนั้นด้วยเพราะว่าถ้าคุณอยากตัดผ่านบัตรเครดิตในนั้นมันก็จะตัดได้โอเคไหมฮะแล้วก็ IG ก็เป็น Luxury Sneaker Second HD นะครับ IG ทำมาไม่ได้มีเหตุจุดประสงค์ที่จะขายแต่จริงๆคือมีจุดประสงค์ที่จะเก็บรูปทั้งหมดและจะได้ เป็นคอลเลกชันของเราว่า เนี่ยรองเท้าพวกนี้เราได้จับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก็มีเท่านี้นะครับวันนี้คลิปของ Dolce Gabbana ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ